อะไรทำ
สวัสดีค่ะ นี่คือตุ๊กตาแมวนะคะ
อย่าทำเสียงงั้นนะ
นี่คือตุ๊กตาแมวนะทำอะไรกับนางก็ได้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปตามทางเรื่อยๆในทางที่ไม่
มองฟ้าไงเว้ย
เราเคยลอง
ทำอะไรกับหนูก็ได้หนูไม่ว่าหนูชอบ
ขณะที่พวกเขาขับผ่าน
โอ้โห
พ่อทีวันนี้
ตบมือหน่อย
ก็ต้องรับเบรก
ตบมือ
ขับมาเจอกับทางแยก
สวัสดีค่ะ
ไฟส่องสว่างให้กับ
เต้นด้วย
เส้นนี้เลย
เต้นไง
ไม่รู้
เบรกได้ทัน
เต้น
หนูเป็นตุ๊กตาแมว ที่โดนเจ้ามนุษย์ควบคุมไปเรียบร้อยแล้ว
นับว่าเป็นถนนที่อันตรายเป็น
ไม่เคยดิ้น ใครจะทำอะไรกับเราเราก็จะไม่ดิ้นไม่งอไม่แง
ขี่ให้ไวอีก
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
ถึงสุสานเอง
มันจะร่วงอ่ะ น้ำหนักตัวมันเยอะอ่ะ
พี่รับประกันได้ว่าพี่ไม่มีร่วง มีแต่ตก ปฏิลังกา
สวัสดีค่ะ
เออ เจ็บ
มันก็ตกใจตัว
สามีภรรยาคู่
อ้วน
กำลังขับ
นั่ง
กลับบ้านกันตามปกติ
นั่ง
แล้วขณะที่
นั่ง แมวขวัก เป็นแมวขวัก แมวขวัก ขวัก ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี ขวักเงิน ขวักแม่งสองมือเลยเผื่อเข้าโอเค โอเค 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 ขวัก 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 อย่าปัดนะ ให้ขวักเข้านะ อย่าขวักออกนะ
เขารู้ทัน
ปวดหัวจังเลย ปวดหัว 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 โอ๊ย ปวดหัวจังเลย
คิ้วยังอยู่อยู่เลย
คืออะไร
ปิดปากห้ามพูด
ปิดปิดปิดดิอ๋อยังไงน่ะ
เกาท้อง
เหตุการณ์
เกาตูด
เกิดขึ้นบนถนนริมป่าแห่งหนึ่ง
ตูดตูด
เฮ้ย มันไม่ใช่คนนะเว้ยที่มันจะอ้อมไปข้างหลังได้ <laughs> ไม่ใช่แมวเอามืออ้อมไปข้างหลังเหมือนคนนะลูก ข้างหน้าดิ เกาตูด
แล้ว
ตูดกับเหมาเกาด้วยกัน
ในชั่วขณะ
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละตูดทางนี้แหละ
ผมยาวสวมชุด
ช่วงนี้เบื่อเบื่อเซ็งๆไงไม่รู้
ยืนอยู่กลางถนน
แมวบอกยืด ออกกำลังกายหน่อยอืดอ้าวอืดอ้าว
อืม
เหนื่อยแล้ว